นี่ เดินเลาะทุ่ง บ้าดผักหวาน ผักหวานบ้าน เอาไปลวกกินกับน้ำพริกกะปิ แกงหน่อไม้ก็ได้ ผัดก็ได้อยู่ แต่ในมื้อนี้สิตำน้ำพริกกะปิค่ะ มันก็พอ พอได้กินได้อยู่อยู่ ประหยัดเงินไปอีก ช่วงโควิดต้องประหยัดประหยัด ผู้ใดบ่รู้ว่ากินได้ก็กินได้อยู่เด้อจ้ะ ผักหวานบ้าน เอ้ย เขาเอิ้นอิหยังวะ เออ ผักหวานบ้าน นั่น ไปอยู่ไทยโดน ก็จำบ่ค่อยสิได้ เห็ดบ่กล้าไปเก็บอยู่ป่า ย้านตาย <laughs> เอาไปลวกกินตอนแลงตำน้ำพริกกะปิ นี่ค่ะ ทำงานบนบ้านแล้วก็หาเลาะทุ่งเลยจ้าบัดทีนี้ อืม อันนี้จะไปลวกเนาะ ผัดน้ำมัน ผัดน้ำมันหอยก็ได้จ้ะ แกงใส่ปลาก็ได้ อันนี้ อันนี้เกิดเองเด้อจ้ะ บ่ได้ปลูก นี่ มะเขือนี่กรอบ เขาเอิ้นมะเขืออิหยังวุนี่ ต้องพาถามยายว่าเขาเอิ้นมะเขืออิหยัง แต่ว่ามันกรอบมาก กินกับ กินกับน้ำพริก กิน กินกับพวกน้ำพริก สงสัยให้นกกาเอามาปลูกให้ คนบ่ได้ปลูก <laughs> โคตรเด็ก ธรรมชาติบ่มีปุ๋ยจ้ะ ปุ๋ยธรรมชาติเลย อึ๊บ ง่าย อึ๊บ หน่วย หน่วยแก่มันก็ไปใส่ หน่วยแก่มันก็ไปใส่ตำบักหุ่งก็ได้อยู่ คันผู้มักกิน แล้วแต่คนมัก ไปลูกปะ น้องนิน ขนมาจากพัทยาเบิด ไปลูก เลาะนำรั้วนำสวนก็พอได้อยู่จ้ะ ข้าวปีนี้ ก็คือ คือสิทุกปีแหละต้องหว่าน <laughs> ดำ ดำบ่ได้ ลงน้ำบ่ได้ ปีที่แล้วบ่ได้ดำ บ่ได้ ช่วงโควิดรอบแรกที่ย้ายมาอยู่บ้าน บ่ได้ บ่ได้ลง บ่ได้ลงนาดำกล้า ดำ เขาเอิ้นอิหยัง ดำ บ่ได้ลงนาดำกล้านำหมู่จักต้น แพ้น้ำ หาหมอ หาหมอจนมึน โอ้ หน่อไม้ อันนี้หน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ป่า บ่ได้เอาเสียมมาจ้ะ บ่ได้เอาเสียมมา เราเบิ่งเอาเท่าที่มือหักได้แหล้วเนาะ ไว้ไปต้ม ต้มกินกับน้ำพริกกับหยังก็ได้ ช่วงโควิดเราอยู่ง่ายกินง่ายมันก็อยู่ได้อะ อยู่ไสมันก็พออยู่ได้อยู่ ตอนอยู่พัทยา เย็บ เย็บผ้าแล้วก็ลงหาหอย ชีวิตนี้บ่เคยลงหาหอยก็ลงหาหอย หาหอยอยู่ อยู่ทะเลข้างบ้าน <laughs> หาไปหามามันก็ม่วน ถ้าเราทำใจว่าเราบ่ได้ต้องการชีวิตเลิศหรูอิหยังมากมาย เราก็อยู่ได้จ้ะ เป็นคนอยู่ง่ายง่ายจ้ะ อยู่ อยู่กรุงเทพก็อยู่ได้ มื้อหนึ่งวิถีชีวิตของเราเนาะ จังหวะชีวิตเราที่จะต้องเปลี่ยนแปลง ย้ายมาอยู่พัทยา ย้ายมาอยู่พัทยาก็เย็บผ้าเย็บหยัง บ่ได้ไปไส เย็บแต่ผ้า <laughs> ขายแต่ของ <laughs> ขาย ขายของไปเย็บผ้าไป สมุน ขนมาจากพัทยาเบิดจ้ะ เป็นหมาจรอยู่แถว แถวแถวบ้านอยู่ริมทะเลแถวพัทยาล่ะ เอิ้นแต่หมาทะเล โอ้ ไอ้นี่ ผักกฐิน ก่อนสิหว่านข้าวมาตัดต้นมัน กัดคือตัดถิ้ม กัดตัดถิ้มเลยจ้ะ แม่ ถ้าแม่เลาหัวขวัญ ขนของจากพัทยามานั่งรถมา ช่วงพักรถอะ ไปเห็นผักกฐินเขาเจ้าตัด ยอดมันงาม อ่อนซ้อนหลาย <laughs> อยู่พัทยามีแต่ซื้อกับซื้อ <laughs> อันนี้มาถางทางถิ่ม ต้องถางเบิดเลยจ้ะ พวกเนี้ยต้องถางเบิด มื้อนั้นมันลงมาค่ำ โอ้หน่อไม้ อึ๊บ นี่น้อยเสียไปต้ม ต้มใส่ใบยะนางก็ได้จ้ะ ใบยะนาง ใบยะนางกะพ่อใหญ่อยู่เรือนเลาปลูกเอง เลาว่าแกงไปโลด แกงให้ไป แกง แกงคักคักโลด ว่าแต่กินได้เลาว่า อันนี้ถางพอถูกฝนแหน่มันก็เกิดขึ้นมาก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องถางใหม่ตัดใหม่จ้ะ เนี่ยบ่ให้มันรกคันคันไถนา ช่วงนี้ก็ค่อยค่อยนี่ก่อน เจ้าของบ่ได้ลงลงเฮ็ดเต็มที่ดอก เพราะว่า แพ้ แพ้ฟอกแพ้ฝนแพ้น้ำ ข้าวเริ่มไอ้นี่แล้ว อันนี้ทางนี้มัน เขาเอิ้นอิหยังลงเป็นพวกข้าว กอขอ ข้าวเหนียว กอขออะจ้ะ แม่น แม่นบ่ แม่นข้าวเหนียว กอขอบ่ล่ะ อั่น เอาพันธุ์มาจากเอื้อย เอาพันธุ์มาจากเอื้อย น่าจะเป็น นั่นแหละ ข้าว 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 กอขอ เออ ถูกแล้ว ข้าวเหนียวเป็น เป็นข้าว กอขอ ข้าว กอขอ มันต้องเป็นข้าวเหนียวนี่ <laughs> แล้วก็ปลูกข้าว ปลูกข้าว กอขอ แล้วก็ปลูกข้าว กอขอ อยู่ประมาณจักไร่อะ โดยประมาณก็อยู่ประมาณสี่ไร่ แล้วก็เป็นข้าวหอมมะลิ อยู่เรือน คือ คือคนภาคอีสานส่วนมากก็กินข้าวเหนียวแหละจ้ะ แต่ว่า แต่ว่าอยู่เรือนสองคนผัวเมียกินข้าวจ้าว แล้วก็ปลูกข้าวหอมมะลิ ปลูกข้าวหอมมะลิ แล้วก็ แล้วก็ไอ้เป็นข้าวอีกพันธุ์หนึ่งมันเป็นข้าวเหนียวอยู่เทิงๆอะจ้ะเพราะว่าช่วงปลายปีน้ำมันน้ำมันสิบ่ค่อยมี พอน้ำมันบ่ค่อยมีก็ย้านน้ำมันบ่ทัน พันธุ์ข้าวตัวนั้นเป็นข้าวสามเดือนป๊าดหน่อไม้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาไอ้นี่ อืมหน่อไม้ โอ้หน่อไม้หน่อไม้เห็นแล้ว เดี๋ยวเอาเสียมลงมาบ่ได้ถือเสียมลงมานำ มันก็อยู่นี่มันก็พอได้กินได้อยู่อยู่จ้ะคันเราบ่เราบ่คิดว่าเราสิอั่นนั่น ไปลูกปะ อันนี้น้องลาบ ลาบ ลาบปะไปลูก มัน คันเราบ่คิดว่าเราต้องต้องต้องแข่งต้องหยังอิหยังแบบอืมเห็นคนอื่นเขาขับรถหรูๆอย่างเงี้ยเราเราก็เราก็อยู่ได้อยู่ บ่ต้องไปคิดอิหยังมากมายอะ <laughs> เว้าเว้าไปเด้อบัดนี้ว่าคิดอิหยังมากมายมันก็มันก็คนเราเนาะมันก็มีแนวให้คิดทุกคนแหละ <laughs> กว่ากว่าจะทำใจได้ในหลายหลายเรื่อง ป๊าดเข้าที่บัดทีนี้ ไปลูกขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆ อืม ทางใต้ทางใต้พู้นเป็นสวนยาง ของพี่น้องกัน เพิ่นเพิ่นปลูกเพิ่นปลูกยาง กรีดยาง แต่ว่านางคือสิบ่บ่มีปัญญา <laughs> สิสิปลูกยางคือสิบ่มีปัญญาล่ะ เพราะว่าเป็นคนเป็นคนเป็นคนขี้ย้าน สิลงมากรีดยางค่ำค่ำมืดมืดดึกดึกดื่นดื่นก็ว้าย บ่มีปัญญาอีหลี อืม อันนี้พอฝนมา นะ คันนามันก็อยากนั่นแหน่จักหน่อยหนึ่ง เนาะช่วงโควิดมันก็ธรรมดาล่ะทำมาหากินยาก อั่น ผู้ใด คิดว่าเจ้าของมีปัญหา หนักหนาจนสู้บ่ไหว บางทีการถอยกลับมาอยู่บ้านเรามันก็ เป็นทางเลือกหนึ่ง ก็ลองเบิ่งจ้ะปัญหาน่ะมัน ทางหนึ่งแก้บ่ได้มันก็ต้องแก้ไปทางหนึ่งแก้แก้บ่ได้เราก็ถอยตั้งหลักก่อนเนาะเออ รักษาลมหายใจเจ้าของเอาไว้ให้ได้ ตอนมาก็ ตอนย้าย ย้ายกลับมาก็บ่ได้สบายเดะจ้ะ บ่ บ่สบายเลยแหละ ช่วงนี้ก็คือเฮ็ดกายภาพบำบัดเจ้าของคือกัน ไปพ้อหมอกายภาพบำบัดทุกอาทิตย์ แต่ว่าช่วงนี้ก็พักก่อน ก็ออกกำลังกายตัวเอง ดูแลเจ้าของ เอ่อ หมอสอน <laughs> หมอสอนท่าออกกำลังกายได้ ก็ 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 ก็เฮ็ดตามหมอเลยจ้ะ เพราะว่าเราบ่แม่นหมอเนาะ หมอเพิ่นว่าจั่งใดเราก็ต้องตามนั้น เพราะว่า เป็นคนเฮ็ดงานหนักอะจ้ะ ขายของ พักผ่อนน้อย ขายของแล้วก็มานั่งหยิบผ้าต่อ มื้อหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็ คือบางทีน่ะ มันมัดรวมกันนะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย พักมื้อหนึ่งพักผ่อนบ่ถึงสี่ชั่วโมง นั่งหยิบผ้าแบบยาวยาวอะจ้ะ บางที หยิบหยิบไป เออ ไปนอน เอนนอนสักครึ่งชั่วโมงจั่งซี้ ย้านแต่งานส่งบ่ทัน ก็ย้านแต่งานส่งบ่ทันลูกค้า ก็ ก็ลุกขึ้นมานั่งหยิบต่อ นอนก็ ตีสองตีสาม ตีสองตีสาม กินบัดทีนี้ <laughs> มันก็เลยเฮ็ดให้ <laughs> พอกลับมาบ้านคนรู้ คนรู้จักกัน หมู่พวกเพื่อนฝูงห่าลางคนก็ว่า ว้าย แต่กี้ไอ้คนตัวน้อยน้อยไปไส ตัวน้อยน้อยจ่อยจ่อยไปไส <laughs> พอ พอมาตอนนี้ <laughs> มันเป็นเรื่องของอดีตแล้ว จ่อยจ่อยน้อยน้อยเนาะ <laughs> นั่นแหละ นี่ตอนแรกสระนี่ก็ว่าสิ ว่าสิถม ก็หาเงินไปเฮ็ดไปอะจ้ะ เพราะว่า คือแต่ว่าเราก็ต้องตั้งโครงการไว้แหละว่าเราสิเฮ็ดอิหยัง ส่วนสิไปถึงบ่ถึงเราก็บ่ บ่เครียด แรกแรกอะ เดี๋ยวก็ จริงจริงมันก็ มันก็เหมือนกับ กับคนอื่นทั่วไปอะจ้ะ เพราะว่า ทุกบ้านทุกคนบ่มีไผบ่มีปัญหาดอกเนาะ เออ อย่า อย่าคิด บางอย่างเรา เราสู้บ่ไหวเราก็ต้องถอย บางคน บางคนยากนำผ่อนบ้านผ่อนรถ ถ้าเราบ่แบกมันไว้เราต้องปล่อยมันไป เราต้องยอมเช่า เราก็ต้องยอมเช่า ปล่อยยึดก็ต้องปล่อยยึด บ่ต้องไปคิดหยังหลายอะจ้ะ เพราะว่า มันก็ ก็แค่จังหวะหนึ่งของชีวิตเนาะ ถ้าเราคิดวนเวียนอยู่เราก็ ไปต่อบ่ได้ การรักษาลมหายใจของเจ้าของ เป็นเรื่องที่ดี บางที สิ่งที่พอเราย้อน มองย้อนกลับไปทีหลังก็ เออ มันก็ มันก็อาจจะดีก็ได้ที่เรายอมปล่อยมัน บางคนก็คิดว่า สู้ อ่า ผ่อนบ้านผ่อนรถ โควิด งานก็บ่ได้เฮ็ด ดึงเงินเก็บเจ้าของออกมาสู้มาหยัง เดี๋ยวถ้าสู้บ่ได้ อย่าไปเครียด ถึงขนาดว่า สิไปกระโดดน้ำตาย ฆ่าตัวตาย รู้อยู่บางทีเราบ่ไปอยู่ในจุดของเขา เราก็บ่รู้ แต่ว่าเชื่อโลดว่าทุกคนน่ะมีปัญหาทั้งนั้นแหละ แต่นี่โชคดีว่าช่วงที่มีเงินก็มรดกพ่อแม่แหน่ เจ้าของเงินเจ้าของหาเองแหน่ ปลูกบ้านปลูกหยังถึงจะยังบ่เรียบร้อย ถึงบ่สิบ่อลังการก็อยู่ได้ <laughs> อยู่ได้ หมาห้าตัวกับคนสองคนมันก็กินอยู่ง่ายง่าย ผักบุ้งข้างบ้านก็เก็บมาอยากผัดอยากลวกก็ได้อะจ้ะ เบิ่งไมยราบยักษ์ ถางแล้วก็ขึ้นต่อ แต่ว่าเราก็ต้องถางล่ะเพื่อเอาชนะมัน ปล่อยต่อบ่ได้ เป็นหนาม เนี่ยต้องถางออกเบิด จ้า นั่นล่ะ ยุคโควิดก็ให้กำลังใจทุกคนน่ะเนาะที่เข้ามาเบิ่ง เพราะว่าลองเบิ่ง ลองกดติดตามเบิ่งว่าต่อไปคลิปข้างหน้าต่อไปเรื่อยๆ เกษตรกรมือใหม่อิหยังมันสิพัฒนาสิปรับสิเปลี่ยนไปข้างหน้าก็ลองติดตามลองเบิ่งอะจ้ะเนาะ อ่า สั้นส่ำนี้ล่ะจ้ะ ไว้รอดู อี พี ต่อไปแล้วกัน